โอเคครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆนาๆพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้ต้นกบปีศาจก็จะพามาหมายบ้าน บ้านแซวนะครับ เป็นเวิ้งนี่ครับเป็นเวิ้งเห็นไหมครับ เป็นเวิ้ง มี เพื่อนๆใน YouTube นะครับ บอกว่าลองมาตีดูพี่ว่า น้ำมันขึ้นปลามัน กัดดีเหมือนกัน แต่ไม่รู้มันจะกัดหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามาสายละ มาตอนนี้ก็ อยู่ประมาณบ่ายสามโมงที่ผมมาถึงนะครับบ่ายสามโมง ไม่รู้จะเป็นยังไงเหยื่อที่ใช้ ผมดูไปแล้วครับว่าจะปลาเขี้ยวแน่นอน เพราะมีคนมาตกเยอะเหมือนกันเห็นมีรอยตีเหมือนกันนะครับ เหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็นเหยื่อตัวเล็กๆนะครับขนาดสามเซนนะครับ อสูรน้อยนะครับอสูรน้อยเทอร์โบครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้มาบ่ายสามโมงโอ้โหสุดยอดเลย บ่ายสามโมง ไม่รู้จะได้คลิปให้เพื่อนๆดูหรือเปล่านะครับโอเคครับผม ตามชมครับ เงียบครับเดินตีมาเรื่อยๆ อือหือ อื้อหือได้แล้วครับ โอ้โหวิ่งครับวิ่ง โอ้โห ไม่น่าเชื่อเดินตีมาเรื่อยๆ โอ้โหเล่นไม้เดียวเลย จังหวะกัดก็กัดไม้เดียวจริงๆเลย โอเคครับอสูรเทอร์โบนะครับ เมื่อกี้ตีไปปลายป่าตรงนั้นนะครับ กำลังบ่นเลยว่าตีไม่กัดเลยเดินดู นี่ครับเต็มปากเลยครับอสูร อสูรเทอร์โบ ขนาดสามเซนครับ สามจุดสอง เซน นะครับเต็มปากเลย ไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์อยู่สาม สามขีด สามขีด สามสี่ขีดกับครึ่งโล โอเคครับผม ปลดปลาก่อน อือหือกว่าจะได้ตัวแต่ละตัว ครับเราเดินหากันต่อ เวลาไม่หมด ก็ไม่มีวันหยุดครับ ยังไม่หมดเวลาครับผม ยังตีต่อได้ อือหือ เป็นไง ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็ก ยังจับทางไม่ถูกครับว่าปลาไปอยู่ฝั่งไหน เราก็ต้องสุ่มเอางี้ครับจับทางไม่ถูก ตีสุ่มเอา ตีสุ่มตีหาเอาครับ ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นปลาช่อนตีกินปลาน้อยเลยนะครับ เงียบเลย วันนี้เงียบมากไม่รู้เป็นไร ลมก็แรง แดดก็ร้อนครับวันนี้โอ้ร้อนจริงเลย ลองเคาะหาดู ในป่าครับ เผื่อปลามันจะอยู่ในป่า มีกระเพื่อมตามนะครับเมื่อกี้เวิร์กนี่ข้างหน้าเรานี่เดียวใกล้ๆนี่ ไม่รู้ปลาเล็กปลาใหญ่ครับลองดูนั่นครับ จริงๆด้วยครับกระเพื่อมตามงี้เสร็จ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ไซส์อยู่ขีดแน่นอนอุ้ย เกือบครับ โอเคครับ ตกแล้วหัวมันไปทิ่มโคน นี่ครับ ไซส์อยู่ขีด แน่นอนครับไซส์นี้ โอเคครับเก็บปลาก่อน <laughs> เห็นกระเพื่อมตามนะครับเคาะมาเรื่อยๆ ถ้ามีกระเพื่อมตามนี่เสร็จแน่นอนโอเคครับผม เก็บปลาก่อนค่อยว่ากัน โอเคครับมากันต่อเรา มีกระเพื่อม ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับมีกระเพื่อม สุดยอดอะกระเพื่อมแต่ไม่กัด อืม โอ้ยโดด นี่แหละครับน้ำตื้นแต่เราวัดช้ากระโดด อือหือ ไม่คิดว่ามันกิน ไม่คิดว่ามันจะกิน ถูกด้วยครับเมื่อกี้ อือหือเสียดายครับ นี่ครับถ้าน้ำตื้นปุ๊บเรา ส่งสายนานแล้ววัดช้าก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้โหนึกว่าแต่มันไม่กัดไล่มาเงียบๆกัดเฉยเลย เรียบร้อยครับไม่มีกัดซ้ำแน่นอนครับ เงียบคือเงียบ โอเคครับหาต่อไม่เป็นไร โอ้กว่าจะกัดแต่ละตัว หาเมื่อยเลยเนี่ย ตีใกล้ๆนี่เองครับ อือหือ จริงครับถ้าอยากสนุกนี่ลงน้ำอย่างเดียวเลยผมบอกเลย ต้องลุยครับต้องลุย ต้องลุยถึงจะได้ตัวแน่นอน เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ แต่ไม่กัด อืมกระเพื่อม มีเสียวครับอย่างนี้มีเสียว ยังไม่ดู กระเพื่อมใส่เฉยๆนะครับกระเพื่อมเฉยๆอ่ะ อืม อืม กัดไม่โดน อืมจะโดนแล้วไม่เหลือ เอาใหม่ครับ เทสอุปกรณ์เทสเหยื่อดีๆครับ ก่อนตี สนุกแน่ครับตรงนี้ ยกคัน สี่สิบห้า องศาเลยครับ เตรียมไว้เลย ปลากัดปุ๊บกดคันลงแล้ววัดเลยครับ เพราะว่าน้ำมันตื้น ถ้าเราส่งนาน คาย เดี๋ยวถอยหลังสักนิดครับ กันปลามัน ใกล้มันเกิน ตกใจ อืม โอ้โหได้แล้วครับเต็มเต็มเลยดอกนี้ โอ้ย อืม เห็นไหมครับ กระเพื่อมมีเศษ อืม ใสสวยด้วยครับ นะครับ ไซส์อือหือสวยสวยสวยดูนี้ อ่าน่าจะอยู่ โอ้โห ตัวยาวเฉยๆนะครับ ถ้าอ้วนๆนี่เจ็ดแปดขีดแน่นอน โอเคครับผม อือหือแต่ก็สวยครับไซส์อยู่ประมาณ เจ็ดแน่นอนห้าขึ้นครับห้าห้า ห้าขึ้นแน่นอนห้า ห้าหกเจ็ดแน่นอน ไซส์สวยโอเคครับผม ยังไง ปลดปลาก่อนค่อยว่ากัน โอเคครับต้องลุยน้ำครับถึงจะได้ตัว เพราะว่าปลา ตีอยู่แต่ตรงกลางเลย ปลิงก็เยอะครับ เมื่อกี้เจอเจ้าถิ่น คุยกับเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นบอกว่าเคยลงอยู่ครับ ลงแป๊บเดียวเองครับเกาะไปสองตัว โอ้พูดเล่นเอาซะเราเสียวเลย คือคนมาตีเยอะครับคนตกเยอะแล้วปลา ปลามันรู้แล้วมันมาเข้ากลางมันไม่อยู่ข้างเลยครับตอนนี้ หมาตีกินลูกปลาอยู่กลางอย่างเดียวเลย เดี๋ยวผมต้อง เสี่ยงครับเสี่ยงปิง ลุยเลย แต่ก็ลุยได้เต็มที่ก็แค่หัวเข่ากับเอวแค่นั้นแหละครับ ลงมากกว่านี้ก็ คงจะไม่ไหว แต่ก็ไม่ลึกมากครับเต็มที่ก็ หน้าอกถามเจ้าถิ่นดูแล้ว เอาเรือลงโชว์กว่าครับเรือลงแล้ว จอดในป่าตีเอา มีเปอร์เซ็นต์ครับอย่างนี้ ลุยน้ำอย่างนี้แย่ ปิงเยอะด้วย ยอมครับป่าตีกินอยู่แต่ในป่าเลย เขี้ยวจริงๆครับงี้ ปลิงเยอะชิบหาย อื้อหือ โอเคครับงั้นแค่นี้ก่อน ขึ้นบกก่อนครับไม่ไหวครับปลิงเยอะมากเลย โอเคครับผม อันนี้ครับขึ้นฝั่งมาแล้วเหตุผลที่ผมกล้าลง นะครับ ถุงดำ <laughs> พันเทปไม่รู้ปลิงเข้าไป เข้าได้หรือเปล่าแกะดูกันดีกว่า โอ้ย เกาะทีอ่ะไม่อยากจะคิดเลย สามสี่ตัวสุดยอด นี่ครับเหตุผลที่ผมกล้าลง ไม่งั้นผมไม่กล้าลงหรอก สำรวจดีๆครับปลิงเข้าไปหรือเปล่า แกะตรงไหนเอ่ย ทำตามได้นะครับผมยิ่งถ้าได้ถุงดำใหญ่ๆยิ่งดีครับคุมยาวๆลึกๆนี่ครับ คุมไว้ลึกๆปิงเข้าไปได้โอ้โหนี่ครับขนาดคุมนะครับ ดูนะครับ เห็นนะครับ สุดยอดลุงเข้าไปได้ไง นะครับ กำลังเกาะเลย อืมกำลังจะกินเลยนี่ครับ ปิงเข็มด้วย โอเคครับผม อือไม่ออกอีก ไม่ออกอีก มีอีกหรือเปล่า เลือดอาบเลย โอเคครับผม สำรวจดีๆก่อน โอเคครับผม โอเคครับวันนี้จบทริปเพียงเท่านี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับผม ก็โอ้โหอุตส่าห์สู้ลง สู้ลงหมายนะครับนี่ครับเป็นป่า ปลิงเยอะมากครับ เจ้าถิ่นยังไม่กล้าลงเลย ปลาเขี้ยวมากครับ คนตีก็เยอะครับ คนตกเยอะมากเลย และแถมปลามันก็ตื่นคน ปลาตื่นคนเข้าไปอยู่ในป่า มีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลยครับ ที่ผมลงไปโอ้โหแต่มันตีไม่ได้ครับมายาลาบ และแถมปลิงเยอะด้วยครับ ขนาดผมเอาถุงดำพันขาแล้วก็เทปพันอย่างดีเลย ปลิงยังเข้าไปเกาะได้เลย วันนี้ครับหมาย โอเคครับ คลิปหน้าอาจจะเอาเรือมาลงนะครับผม มาลงอยู่ในป่าแล้วก็ยืนตีเอา ไม่ไหวครับ ถ้าลงไปนี่หืมปลิงเยอะจริงๆ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ผมที่แนะนำหมาย ขอบคุณมากๆนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม